ต่อเป็นคนขับแท็กซี่วัยกลางคนที่ใช้ชีวิตกลางคืนเป็นหลักเขารู้จักถนนทุกสาย ในเมืองนี้ดีและมีทางแยกหนึ่งที่เขาต้องขับผ่านแทบทุกคืนทางแยกนั้นมีชื่อเสียงในหมู่คนขับรถว่าแยกอาถรรพ์เพราะทุกปีจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่นี่อย่างน้อยหนึ่งครั้งบางครั้งก็รุนแรงจนมีคนเสียชีวิตแต่ต่อไม่เคยเชื่อเรื่องลี้ลับเขามองว่าทุกอย่างล้วนแต่เป็นเรื่องโชคร้ายหรือความประมาทของคนขับเอง วันหนึ่งต่อขับรถแท็กซี่ไปรับลูกค้าจากย่านชานเมืองมืดสนิทไม่มีไฟส่องสว่างเพียงพอถนนเงียบสงัดจนแม้แต่เสียงลมก็แทบไม่ได้ยินผ่านทางแยกนั้นอีกครั้งต่อเล็งมองสองข้างทางและนึกในใจว่านี่ก็แค่ทางแยกธรรมดาไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษเลย เสียงวิทยุในรถที่เคยเปิดไว้ก็ถูกปิดลงเพราะต่อชอบขับรถในความเงียบบางทีเขาก็แค่อยากให้สมองได้พักจากเสียงพูดเสียงเพลงบางครั้งการขับรถในความเงียบแบบนี้ทำให้เขารู้สึกสงบขึ้น แม้ว่าจะมีเรื่องเล่าของคนอื่นมากมายเกี่ยวกับทางแยกนี้แต่ต่อไม่เคยสนใจเขายังจำได้ดีว่าครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนเขาเคยเห็นคนขับรถอีกคนเล่าเรื่องว่ามีเงาคนยืนอยู่ริมถนนที่แยกนี้ตอนกลางคืนแต่เขาไม่เชื่อเลยสักนิด เรื่องไร้สาระทั้งนั้นต่อบ่นกับตัวเองเขายังบังคับรถขับผ่านแยกนั้น ด้วยความมั่นใจเหมือนทุกครั้ง แต่คืนวันนี้อากาศกลับดูแปลกไปเสียงรถยนต์คันอื่น หายไปหมดเหลือแค่เสียงลมเบาๆพัดผ่านต้นไม้ที่ตั้งเรียงรายข้างทางแสงไฟจากเสาไฟฟ้าบางต้นดับไปแล้ว ทำให้ทางแยกดูมืดลงกว่าปกติ ต่อเลี้ยวรถผ่านทางแยกไปด้วยความเร็วที่พอเหมาะสายตาแวบหนึ่งเหลือบไปเห็นเงาของคนที่ยืนอยู่ข้างถนนฝั่งขวาเขาชะงักไปเล็กน้อย ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนก้มหน้าอยู่ตรงนั้น ต่อคิดในใจด้วยความสงสัยเขาเคยเห็นคนแปลกหน้าเดินริมถนนในยามดึกอยู่บ้างแต่บางครั้งก็รู้สึกไม่ปลอดภัย ต่อชะลอรถลงเล็กน้อยแล้วจอดข้างถนนขึ้นรถมาใหม่ครับจะไปส่งที่ไหน เขาเรียกด้วยน้ำเสียงเป็นมิตรแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบอะไรเพียงแค่เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแววตาที่ไม่เห็นใบหน้าชัดเจนเพราะแสงสลัวแต่ก็เหมือนเต็มไปด้วยความเศร้าและความหวาดกลัว อย่าขับเลยแยกนั้นผู้หญิงพูดเสียงเบาๆจนต่อแทบจะต้องเลื่อนหน้าต่างลงมาฟังให้ชัด ต่อขมวดคิ้วมองผู้หญิงคนนั้นด้วยความไม่เข้าใจทำไมล่ะครับเขาถาม แต่ผู้หญิงไม่ตอบอะไรเพิ่มแค่มองเขาอย่างนิ่งเฉยก่อนจะขึ้นรถนั่งที่เบาะหลังทันที ต่อถอนหายใจเงียบไปสักพักแล้วสตาร์ทรถออกไปขับผ่านทางแยกที่ขึ้นชื่อเรื่องอุบัติเหตุประจำปีอย่างไม่รู้สึกหวั่นไหว หลังจากผู้หญิงคนนั้นขึ้นรถมาโดยไม่มีการพูดคุยอะไรเพิ่มต่อก็ยังคงขับแท็กซี่ไปตามเส้นทางที่ลูกค้าต้องการท่ามกลางความเงียบที่กดดันจนเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจับตามองอยู่เบื้องหลังเบาะหลังมืดมิดจนเขาแทบจะไม่เห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นชัดเจน แต่ความรู้สึกหนักอึ้งในอากาศกลับชัดเจนจนเขาไม่อาจละเลยได้ ต่อพยายามที่จะสนทนาแต่ผู้หญิงคนนั้นกลับเพียงก้มหน้าไม่ยอมสบตาและไม่ตอบอะไร เลยมีเพียงเสียงหายใจเบาๆที่ทำให้รู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ จะไปไหนครับต่อถามอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่เบาลงหวังจะทำให้ผู้หญิงคนนี้รู้สึกปลอดภัย อย่าขับเลยแยกนั้นเธอพูดประโยคนั้นซ้ำอีกครั้งน้ำเสียงยังคงเย็นเยือกและเต็มไปด้วยความกลัว ต่อเลิกคิ้วอย่างไม่เข้าใจเขารู้สึกเหมือนประโยคนั้นไม่ใช่คำเตือนธรรมดาแต่เหมือนคำทำนายที่เต็มไปด้วยความจริงจัง ทำไมล่ะครับเขาถามพร้อมหันกลับไปมองกระจกหลังแสงไฟถนนฉายสะท้อนในสายตาเธอที่ยังคงก้มต่ำเธอไม่ตอบอะไรเพิ่ม ต่อขยับรถช้าลงเห็นร่องรอยบนถนนที่เต็มไปด้วยคราบน้ำ และเศษแก้วแตกกระจายเขารู้ดีว่าบริเวณแยกนี้เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงหลายครั้ง ถ้าคุณกลัวเราจะไปทางอื่นก็ได้นะครับต่อเสนอเพื่อให้เธอรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น แต่ผู้หญิงกลับส่ายหน้าเบาๆไม่มีแม้แต่รอยยิ้มไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางสีหน้านอกจากความเงียบที่กดทับทุกคำพูด ต่อรู้สึกหนาววูบขึ้นมาทันทีเหมือนมีลมเย็นพัดผ่านทั่วร่างกาย เขามองไปที่กระจกมองหลังอีกครั้งผู้หญิงคนนั้นยังนั่งนิ่งเหมือนเดิมแต่สายตาที่เล็กๆที่ก้มต่ำกลับดูเหมือนกำลังจ้องมองอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างนอกรถ ต่อไม่กล้าถามอะไรอีกเขากดคันเร่งเบาๆเพื่อออกจากจุดนั้นแต่หัวใจยังเต้นแรงผิดปกติ อย่าขับเลยแยกนั้นเสียงคำนั้นยังคงวงเวียนในหัวต่อเหมือนคำสาปบางอย่างที่เขายังไม่เข้าใจ ต่อขับรถออกจากที่หมายเล็กน้อยเพื่อเลี่ยงเส้นทางแยกที่ผู้หญิงคนนั้นเตือนแต่ถนนที่เขาเลือกไปก็ไม่คุ้นเคยนัก และเหมือนถูกลบเลือนความคุ้นเคยไปโดยทันทีทุกอย่างในค่ำคืนนี้ดูผิดปกติขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เสียงเครื่องยนต์ของแท็กซี่ก้องกังวานท่ามกลางความเงียบกว่าปกติต้นไม้ข้างทางโบกมือไหวพลิ้วตามลมที่หนาวเย็นบางช่วงไฟถนนดับวูบวาบเหมือนถูกกลืนหายเข้าไปในความมืดรอบตัว ต่อค่อยๆขับรถอย่างระมัดระวังเหมือนว่ามีบางอย่างไม่อยากให้เขาผ่านไป ทันใดนั้นรถแท็กซี่เกิดเสียหลักหมุนคว้างบนถนนปิดลืน ดวงตาของต่อเบิกกว้าง ด้วยความตกใจรถค่อยๆหมุนไปตามแรงเหวี่ยงจนพลิกคว่ำลงข้างทาง เสียงกระจกแตกดังแหลมจนเขารู้สึกเจ็บบริเวณหน้าอกและศีรษะ แต่ต่อยังพยายามตั้งสติลืมตาขึ้นมาเพียงเล็กน้อย เห็นแสงไฟจากเสาไฟฟ้าข้างทางสลัวๆผ่านช่องกระจกที่แตก สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกแปลกใจที่สุดคือภาพผู้หญิงคนนั้นกลับมาอยู่ตรงนั้นอีกครั้ง เธอนั่งยิ้มอย่างเย็นชาอยู่บนเสาไฟฟ้าเหมือนไม่เคยขึ้นรถเขามาเลย ต่อพยายามส่งเสียงเรียกคุณทำไมอยู่ตรงนั้น แต่เสียงแหบพร่าของเขาเหมือนถูกกลืนหายไปในความเงียบ ผู้หญิงคนนั้นเพียงแค่นั่งยิ้มมองมาที่เขาอย่างไม่เคลื่อนไหวใบหน้าเธอยังคงนิ่งสงบทว่าแฝงไปด้วยความลึกลับที่ทำให้ต่อรู้สึกขนลุก ลมเย็นพัดผ่านทำให้เส้นผมของผู้หญิงปลิวไหว เหมือนกับกำลังเรียกบางสิ่งบางอย่าง ต่อพยายามขยับตัวแต่เจ็บปวดไปทั้งตัวเสียงรถยนต์คันอื่น ที่เคยสัญจรผ่านทางแยกค่อยๆเงียบลงเหมือนไม่มีใครผ่านมาอีกเลย สิ่งเดียวที่อยู่ในใจต่อตอนนี้คือความกลัวและคำเตือนที่เขาไม่ยอมฟัง ต่อฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาลเขารู้สึกเจ็บตามร่างกายและหัวใจยังเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาเขามองไปรอบๆพบว่าเพื่อนร่วมงานและญาติมานั่งเฝ้าอยู่เต็มห้อง แต่สิ่งที่ทำให้ต่อรู้สึกแปลกใจมากที่สุดคือคำพูดจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่เข้ามาหาเขา โชคดีมากครับที่คุณรอดมาได้แต่คุณบอกว่ารถแท็กซี่ของคุณพลิกคว่ำตรงทางแยกอาถรรพ์ใช่ไหม เจ้าหน้าที่ถามอย่างจริงจัง ต่อพยักหน้าอย่างเหนื่อยล้า แต่อยากให้คุณรู้ว่าที่แยกนั้นไม่มีใครเจอแท็กซี่ของคุณเลยนะครับเมื่อคืนนี้ เจ้าหน้าที่กล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังขึ้น ต่อรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนช้า ฮ่าฮ่า หมายความว่ายังไงครับ ต่อถามเสียงแผ่ว เจ้าหน้าที่หยุดและเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนมีอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำจริงแต่รถคันนั้น ไม่ใช่แท็กซี่ของต่อ และไม่มีใครเห็นต่อขับรถผ่านแยกนั้น ต่อพยายามนึกถึงคืนที่ผ่านมาแต่ความทรงจำเริ่มพร่ามัวและสับสน และสิ่งที่ต่อรู้สึกชัดเจนที่สุดคือผู้หญิงคนนั้นไม่เคยขึ้นรถเขามาจริง ฮ่าฮ่า เขาค่อยๆยกมือขึ้นแตะที่หน้าต่างรถที่แตกแต่ก็ไม่มีรอยนิ้วมือใดๆจากผู้หญิงคนนั้น ต่อเริ่มสงสัยและตั้งคำถามกับตัวเองว่าคืนที่เกิดอุบัติเหตุเขาเจออะไรกันแน่ ต่อออกจากโรงพยาบาลพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งในใจเขายังคงนึกถึงภาพผู้หญิงคนนั้น ที่นั่งยิ้มอยู่บนเสาไฟฟ้าอย่างไม่ลดละความสงสัย และความหวาดกลัววงเวียนอยู่ในหัว คืนหนึ่งเขาตัดสินใจกลับไปยังทางแยกที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเขาจอดรถแท็กซี่ริมถนนหายใจลึกๆและก้าวลงไปยืนใกล้ๆกับเสาไฟฟ้าที่ผู้หญิงคนนั้นเคยนั่ง รอบตัวเงียบกว่าที่เคยเป็นทุกคืน ลมเย็นพัดผ่านแต่คราวนี้ต่อรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่เหมือนเดิม จู่ๆต่อได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่ข้างหู ขอบคุณที่ฟังฉัน เขาหันไปมองแต่ก็ไม่เห็นใครอยู่ตรงนั้น ในแววตาของต่อมีทั้งความเศร้าและเข้าใจบางทีผู้หญิงคนนั้น อาจไม่ใช่ผีร้าย หรือสิ่งที่น่ากลัวแต่เป็นเพียงเสียงเตือนจากใครบางคนที่เคยประสบชะตากรรมเหมือนเขา ต่อเดินกลับขึ้นรถขับออกจากทางแยกนั้น ด้วยความระมัดระวังและความเคารพในความลึกลับที่เขาได้พบเจอ เขาไม่เคยลืมคำพูดนั้นและตั้งใจจะไม่ขับผ่านแยกนั้นอีกเลย เพราะบางครั้งความลับที่ไม่ถูกเปิดเผย ดีกว่าการรู้ทั้งหมด